สวัสดีครับ พบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม ตอนนี้ก็ จะพาน้องไปขัดผิวที่แม่น้ำมูลนะครับผม พาไปอาบน้ำเล่นน้ำไปขัดผิวนะครับผม อยู่ที่ริมแม่น้ำมูลนะครับผม เร็วเตยมาสิไปบอ อย่าเหมือนวันนั้นนะครับผมวันนั้นไปมาเร็วเคลมเร็วมากนะครับผมวันนั้น <laughs> พาไปเดินออกกำลังกายแป๊บเดียวนะครับผม วิ่งกลับบ้านซะแล้วใบเตยนะครับผม อ่าปาเร็วมาเร็ว เอาห่วงกินอยู่ห่วงกินอยู่นะครับผมห่วงกินอยู่ อ่าไปเร็วใบเตย อ่าไปเล่นน้ำเร็วมาเร็ว ไปกันนะครับผมแม่แม่ ที่ แม่น้ำมูลนะครับผม จะได้ไป ขัดผิวด้วยนะครับผมวันนี้ <laughs> ได้ไปเล่นน้ำด้วยขัดผิวด้วยใบเตย เล่นน้ำเบาๆนะใบเตยอย่าเล่นแรงนะ เพราะว่าน้องเป็นช้างที่เล่นน้ำ เล่นน้ำแรงนะครับผมแต่ว่า น้องก็ตั้งครรภ์ด้วยเนาะ ตั้งครรภ์ด้วยนะครับผม เล่นน้ำแรงก็ กลัวนะครับผม กลัวจะไปโดนหินโดน อะไรนะครับผม
โอ้ย
<coughs> ไปเตยไป โดนใบเตยปาดหน้าแล้ว ช่วงเที่ยงนะครับผมช่วงนี้อากาศร้อน เดินเต็มถนนเลยใบเตย พวกควานไปซ้ายใบเตยไปซ้ายนะครับ พวกพวกควานบิดขวาก็ไปขวา โอ้โหเดินเดินเร็วมากใบเตยเดินโยกนะครับผม <coughs> เอาไปแม่ <laughs> เดินปาดหน้าไปมาไปมานะครับผม ไปแม่เตย เอาไม่อยากไปแล้วไปแล้วไปขัดตัวหน่อยนะครับผมนานๆนานๆที่จะได้ไปขัดผิวทีนะครับผม วันนี้ไป ไปเชือกเดียวเลยนะครับผมใบเตย เดินเชือกเดียวเลยนะครับผมแม่แม่ <laughs> เดินเชือกเลยเดียวเลยวันนี้ ไปไหมไปไหมเอ้ยเอ้ย <laughs> เดินกลางเลนเลยใบเตย ใบเตยยึดเลนแล้วนะครับผม เลนเดียวเป็นของใบเตยเลยนะครับผม ยึดเลนเลยใบเตย เอาดูรถด้วยใบเตยดูรถด้วย อ่าดูรถด้วยใบเตยไป เบียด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  โอ้โหดันหน้าดันหลังเลยตอนนี้นะครับผม โอ้ยเจ้าดำไปด้วยนะครับ โอ้ยดำเจ้าดำเดินดำหน้าเลยนะครับผมเดินดำหน้าไปเลย ไปเร็วเตย ดำไปแล้ว ดำไปแล้วเตยดำไปแล้วเร็วเร็ว เร็วเตยเร็ว ดำไปแล้วเร็ว เดินไม่ทันเจ้าดำแล้วใบเตยนะครับผม ไม่ทันเจ้าดำแล้วใบเตย เจ้าดำมีแวะฉี่ด้วยดำดำมีแวะฉี่ด้วย โอ้อากาศร้อนอากาศร้อนมากนะครับผม ไปเร็ว น้องไปอาบน้ำกันนะครับผมไปอาบน้ำเล่นน้ำนะครับผม โอ้วันนี้เดินชิวจังเลยใบเตย วันนี้เดินชิวมากนะครับผมใบเตย เอาเอาเอาเป็นไร เป็นไรไปหยุดทำไมหยุดทำไมเตยหยุดทำไมไปเลย ไปเลย ไปเลย เดินมาหยุดเฉยเลย <laughs> หยุดเฉยเลยใบเตยนะครับผม จะได้เล่นน้ำแล้วใบเตยจะได้อาบน้ำแล้วนะครับผมแม่แม่ อาบน้ำเชือกเดียวเลยวันนี้นะครับผม ครับนะ มีเหลียวหลังมามองด้วยนะครับผมใบเตย <laughs> มีหันหลังมามองด้วย ไปลูกไป ไปลาไปเร็ว ไปเล่นน้ำเร็ว เร็วพาไปอาบน้ำเร็ว ไปลูกไป <laughs> ไปเร็วไปเร็ว <laughs> ครับ ไปเตย เอาลงท่านี้บ่ เอาลงท่านี้นะครับผม อ่าคุณตาก็มา มารอตรงนี้เลยนะครับผมคุณตานะครับผม ตาพาจะพามาอาบท่านี้นะครับผม ไปลูกไป โอ้ท่าเก่าลงท่าเก่า ตรงนี้โอ้ดีเลยมีร่มด้วยนะครับผมแม่แม่ โอ้ยแต่เส้นทางชันจังเลย โอ้ยชันมากนะครับผมชันมากเลย ชันมากเลยนะ นี้ วันนี้เรามาผิวให้หนูใบนะครับผม มาขัดผิวให้น้องนะครับผมเพื่อ ให้ผิวน้องชุ่มชื่นครับผม ให้ผิวชุ่มชื่นให้สะอาดนะครับผม สะอาดให้ชุ่มชื่นไปเลยครับผม เพื่อภาพผิวของนะครับผม อ้าวอือแล้วใบเตย โอ้ยโหดูเล่น เล่นเบา โอ้ยดูเล่นดูเล่นดูเล่น โอ้ยเล่นแรงจังเลยโอ้ยเล่นแรง โอ้เตยเบาๆลูกเบาๆนายระวังไม้ โอ้ใบเตยเล่นแรงมากนะครับ โอ้น้องควานมองหน้าของพ่อควานแล้วเอา เบาๆลูกเบาๆถอยถอยถอย ถอยถอย โอ้ยเล่นแรงเกินนะครับผมเล่นแรงเกิน คุณตาเราขัดให้อยู่นะครับผมขัดผิว ก็นานๆทีนะครับผมนานๆทีจะได้มาเล่นนะครับผมเอาดูเจ้าดำอยากเล่นด้วย เจ้าดำอยากเล่นด้วยเจ้าดำ เจ้าดำอยากเล่นด้วยนะครับผม เตยเบาๆเตยเบาๆลูก เล่นค่อยๆแน่น่ะเออเล่นแห้งไหล โอ้ยเบาๆลูก อืม โอ้ยเล่นหนักไปลูกหนักไปลูก อ่าตั้งท้องอยู่นะใบเตยตั้งท้องอยู่เด้อ อืม สั่งม่านจะได้เล่นน้ำแห้งเถอะค่อยๆนี่ <laughs> อ่าลูกอยู่ในท้องนะใบเตยเบาๆหน่อยลูกเบาๆหน่อยลูกโอ้เล่นน้ำหนักไปแรงไปนะครับผม ควานเกือบล่วงนะครับผมดีคุณอาน้องควานเราไม่ล่วงนะครับผม <laughs> ดีน้องควานเราไม่ล่วง อ่าคุณตาก็ช่วยขัดผิวให้นะครับผมเพื่อไม่ให้น้องระคายเคืองนะครับผมผิวจะได้ชุ่มชื่นจะได้สบายตัวนะครับผม พูดง่ายๆเลยจะได้สบายตัวนะครับผมแม่ๆ โอ้ยดูดูดูดำผุดว่ายดูมุดดูมุดดูมุด โอ้ยดูมุด อือหือเหมือนเหมือนเหมือนอยากระบายอะไรสักอย่างเลยนะครับผมแม่แม่ อ่ะใบเตยใบเตยอยากระบายอะไรสักอย่างหรือเปล่าดิโอ้โห เล่นหนักมาก เอาเป็นอย่างโน้ดำ นะเป็นอย่างดำ ดำเป็นไร โอ้ยดำอยากเล่นด้วยเหรอดำ ดำอยากเล่นด้วยนะครับ โอ้โหนึกว่าเป็นไร ตัวดำนี้เนาะ อยากเล่นน้ำสร้างนะครับผมอยากเล่นน้ำน้ำสร้าง เอานิ่งลานิ่งลานิ่ง บ่เร็วดิ เออไม่เสร็จนะนี่ถ้าไม่นิ่งไม่เสร็จนะใบเตย อ่าคุณตาขัดผิวให้ไม่เสร็จนะใบเตย ใบอ่าหนูใบเตยนะเว้ยอย่ามาเถอะคนอยากเล่นเนาะ ใบเตยน่าจะพูดนี้อย่าว่าเถอะ คนอยากเล่นเนาะใบเตยน่าจะพูดอย่างนั้นนะครับผม อย่าเพิ่งเล่นเลยใบเตยอย่าเพิ่งเล่นเลย ให้คุณตาขัดก่อนให้คุณตาขัดก่อน อย่าเพิ่งเล่นเลยใบเตยให้คุณตาขัดก่อนเด้อ ถอยไปไหนถอยไปไหนระวังใบเตยขึ้นเรือนะ
ไปอุจจาระ
อืมอุจจาระ
ดำเล่นน้ำแล้ว
ดำเลย ดำยังเล่นนะครับผมอยากเล่นด้วยเจ้าดำลงไปเลยนะครับผม <laughs> ดำไม่มีใครอาบให้ดำอาบเองเลยนะดำ ดำอาบเองเลยดำ <laughs> ใบเตยตัวใหญ่ต้องต้องใช้คนอาบให้นะครับผม <laughs> พอใบใบเตยตัวใหญ่มาก ถอยลูกถอยนิ่งเลยเตยนิ่งเลย ถอยลูกถอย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 เออ ให้ตาอาบน้ำให้ก่อนใบเตยเออนิ่งเลยโอ้ยระวังไม้นะระวังตอไม้ระวังตอไม้ เฮ้ย <laughs> โอ้ขาสีฟ้าเลยนะครับผม โอ้โหเล่นน้ำใบเตยเอ้ยลูกอยู่ในท้องเด้อเตยเด้อ อย่าเล่นแห้งหลายอีละ เล่นค่อยๆนี่ โอ้ยเล่นแห้งเด้อมือหลังสิบ่ผ้ามาเด้เตยเอ้ย มือหลังบ่ผ้ามาเด้นี่โอ้โหเล่นน้ำแห้งโพด <laughs> สิมาบ่มือหลังนี่สิมาบ่นี่เล่นน้ำแห้งปะนี่ โอ้ปกติน้องก็จะให้น้องอาบน้ำที่บ้านนะครับผมอาบน้ำที่บ้าน อาบน้ำประปานะครับผม <laughs> ที่จะพาน้องเล่นน้ำ ธรรมชาตินะครับผม <laughs> เพราะว่าน้องตั้งครรภ์อยู่นะครับผมน้องเล่นน้ำหนักมากเล่นแรงนะครับผม น้องเล่นน้ำแรงมากนะครับผม ก็เป็นห่วงเป็นห่วงลูกในท้องนะครับผม เป็นห่วงลูกในท้องนะครับผม ของน้องนะครับผม อ่านิ่งก่อนเตยนิ่งก่อนถอยถอย อืม อ่านิ่งก่อนแล้วจะเสร็จง่ายไหมนี่เตยนี่จะเสร็จง่ายไหมโอ้โหชุลมุนจังเลยใบเตย อ่าไม่นิ่งเลยตอนไหนจะเสร็จเนาะใบเตยนี่เนาะ <laughs> ไปดูดำผุดดำว่ายโอ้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 ยเห็นแต่ดาก เอ้ยเห็นแต่ดาก <laughs> ดากบานเธอเลยอยู่ใบเตยนะครับผม โอ้ยดูดูมุดจนมิดเลยนะครับผม เอาเอาเข้าไปบ่แล้วจักเทือดอกบัดนี้ สิเสร็จง่ายบ่นี่คนหนึ่งเล่นคนหนึ่งอ่ะอ่ะ
เอา
อ่าคนหนึ่งขัดคนหนึ่งเล่นนะครับผม อืม
แล้วกลับแล้ว
<laughs> เอาอยากกลับแล้วอยากกลับแล้ว เอาอยากกลับแล้วใบเตย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแต่กล้อง กล้องติด
อ่าอยากกลับแล้วอยากกลับแล้วใบเตยโอ้ยดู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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
บ้าบ้าบ้า
อุ้ย โอ้ยรีบกลับไปไหนใบเตย มาแล้วมาแล้ว มาทางนี้บ้านอยู่ทางนี้มาแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผมแม่แม่ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
มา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  โอ้ยหางตั้งเลย หางตั้งเลยใบเตยหางตั้งเลย โอ้ย มาเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยิงเลย
โอ้โอ้ รถเบรกเลยรถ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 ต้องเบรกเลย ใบเตยออกมารถต้องเบรกเลยนะครับผม ไม่เบรกไม่ได้ อ่าไม่มีของกินหรอกใบเตย <laughs> เต็มถนนเลยนะครับผมแม่แม่ ใบเตยออกมาต้องเบรกนะครับผม ขวางถนนเขาเลย เตยเดินช้าๆหน่อยลูกเดินไม่ทัน โอ้โหเดินเร็วมากนะครับผม เดินไม่ทันแล้วครับผมแม่แม่ เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยนะครับผมใบเตย กว่าจะอาบน้ำ กว่าจะขัดผิวให้น้องได้นะครับผม โอ้มาเล่นแป๊บเดียวอยากกลับแล้ว อ่าคือว่า อ่าช้างท้องนะครับผมก็ อ่าเล่นน้ำหนักไม่ได้เล่นน้ำแรงไม่ได้นะครับผม กลัวจะไปกระทบกระเทือนถึงลูกในท้องนะครับผม อ่าของน้องนะครับผมพ่อควานก็เลย อ่าไม่ได้มาทุกวันนะครับผม ก็นานๆที่จะพาน้องออกมานะครับผม อาบน้ำนะครับผม ก็ สองสามวันที่นะครับผมออกเดิน ออกเดินกำลังกายน้องยืดเส้นยืดสายนะครับผม ออกมาทุกวันไม่ได้กลัว จะไปกระทบกระเทือนถึงลูกในท้องนะครับผมเพราะว่า น้องเป็นช้างเด็กนะครับผม ที่ตั้งท้องตั้งครรภ์นะครับผมก็เลย เล่นน้ำแรงนะครับผม เล่นน้ำแรงมากนะครับผม ก็ต้องระวังนะครับผม ช่วยระวังน้องด้วยนะครับผม ก็เลยนานๆทีจะออกจากบ้านนะครับผม นานๆทีจะออกจากบ้านนานๆทีจะได้เล่น อุ้ยดูยังไม่สะอาดเลยยังเปื้อนอยู่เลย มาเร็ว
ไปไปไป
มาเร็วอีหลาเร็ว อ่ะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมพ่อควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม อ่ะกด subscribe กดติดตามนะครับผม อ่ะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับช่องหนูใบเตยของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ อ่ะน้องฟิล์มสวัสดีครับหน่อยเร็ว
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับฝากกด
บ
subscribe กดกระดิ่งนะครับผม อ่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะครับผมสวัสดีครับ